ดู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 อัดไว้ นี่นะครับจะกระโดดน้ำนะครับ ดูนะครับ ทุกคน
จะถ่ายรูปพี่ละ
เออ
มาพี่ถ่ายรูปผมบ้าง
ถ่ายยังไม่เสร็จครับเมื่อกี้อันนี้มันกระโดดด้วยอ่ะ
ผมจะลองเอาโทรศัพท์วางไว้ตรงนี้
นะครับถ่ายรูป มามามาเอาตกบันได
เอามาเอามาโทรศัพท์มา เอามาได้มาเลย
ถ่ายเห็นหน้ากูด้วยมาถ่ายยืนถ่ายไกลๆหน่อย มีเพื่อนนะครับมาแย่งด้วยนะ
เห็นอยู่เห็นอยู่
เออตู้
ตู้มเห็นแล้วมา พี่จับเลย
เป็นไงเป็นไง
พี่ขึ้นมาเลยพี่ขึ้นมา
มึงก็มามามึงอันนี้บ้างมึงกระโดดบ้าง
โอเคเอาพี่มา
ที่ทำของมึงก็เอาแบบนี้เลยเอาของกู
ผมชอบทำแบบเนี้ยโอเค พี่มาถึงโทรศัพท์ปั้น
กูจมน้ำเลยเนี่ยเอาขึ้นดิแล้วก็กระโดดเลย
เดี๋ยวพี่โอเคผมวางโทรศัพท์ไว้ตรงนี้แล้วกันนะ
เดี๋ยวกูจะเอาตัวกูหันหน้าไม่ได้เฉย
งั้นพี่วางโทรศัพท์เลยโอเคไปแล้วนะ
กูเอาเข้ามาแป๊บเดียว
เดี๋ยวผมมาตรงนี้
มึงไม่ต้องรอหรอกมึงจะรอทำไมฮะมึงจะรอทำไม รอแล้วได้ประโยชน์อะไรฮะ
ได้ประโยชน์ดีมากเป็นคนที่ดีด้วย
หมากัดดากกับของโอ้ยหมาเป็นดากครับ
ไม่เห็นจะเป็นตาหักเลย
หมากินดากกับของโอ้ยหมาทำไมหมาเนี่ยดากกับของมันเหี้ยไปได้ยังไงวะไอ้เอ้ยแต่แถวสระน้ำแล้วมึงนี่ไอเหมือนจะตายนะ
เฮ้พี่ถ่ายเลย
ถ่ายอะไร
เอาก็ถ่ายรูปไง
เดี๋ยวกูถ่ายให้
โอเคพี่จะ
รอก่อนดิมึงขึ้นไปก่อนนะเดี๋ยวกูถ่ายคลิป
เอาเลย เอายัง
เอาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวกูเอาแอปอัดคลิปมาก่อนก็มีเหมือนกัน
เอาแล้วพี่ลงน้ำทำไมอ่ะ
กูเผลอตกนะอ้าวขึ้นไม่ได้นี่
เอาเลยนะ
อย่าเพิ่งรออัดก่อนเอาเลยเตรียมตัวนะ
โอเคไปเลย
กดตรงนี้กระโดดปุ๊บกดตรงนี้เลย
เหรอ
โอ้โหนี่ครับนักกีฬาบักเขาของเราโอ้ยเอาไงเนี่ยอัดก็ดี จะได้เห็นเราเล่นบ้างจะทำอย่างอื่นบ้างอย่าหมดกระโดด
ฮะอะไรอ่ะ
หาดูอะไรวะอะไรอ่ะตรงนี้มาดูดิไม่รู้ว่าแต่อันน่าจะขึ้นไม่ได้นะเขาเนี่ย
ข้างบนอะ ระเบิดระเบิด
เออว่ะไอ้เหี้ยระเบิดจริง
พี่ตายแล้วเหรอ
กูดิ้นดัก
พี่ผมขอไปเล่นกับเพื่อนผมได้ไหม
ฮะ
ผมขอไปเล่นกับเพื่อนผมโอ้โห
อย่าไปเล่นก็ไม่เป็นไร
ให้พี่เล่นด้วย
เออ เอามึงดูถ่ายตอนกูโดนระเบิดดิ
โอเคได้
มาถ่ายตอนกูโดนระเบิดหน่อย
โอเคได้แป๊บนึงเอาโทรศัพท์มา มา มา
เอามึงดูไว้นะ มันต้องทำแบบ มันต้องทำแบบ
เอาไม่ได้ละ
ไม่เป็นไร
อุ้ยโทรศัพท์ค้าง
ไม่เป็นไร แต่ตัวมึงสูงเป็นเปรตเลยว่ะกูโคตรเกลียดเลย ดูไว้ เอาไม่เห็นเป็นไรเลยฮะปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัยครับปลอดภัยทุกคนปลอดภัย เราวิ่งได้เรามีความสุข ระเบิดเฉย ไปเล่นกับเพื่อนไป กดปิดอัดคลิปก่อน
โอเค
มาเอามานี่ก่อนเดี๋ยว
ผมปิดเอง
มานี่ก่อน ไปรออีกแป๊บนึง